ลูกคลอดก่อนกำหนดทำให้แท้งบุตร หรือว่าทำให้ทารกตัวเล็กผิดปกติ อันตรายหนึ่งนะคะที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าหากว่ารับประทานยาคุม หรือว่ายาคุมฉุกเฉินในขณะที่ตั้งครรภ์อาจจะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดภาวะตั้งครรภ์นอกมดลูกได้ค่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะยาคุมโดยไม่รู้ว่าท้องลูกจะผิดปกติไหม เป็นอีกหนึ่งคำถามที่คุณแม่หลาย ๆ ท่านนะคะ กังวลค่ะ เฉพาะกับสาวๆนะคะ ที่รับประทานยาคุม ฉีดยาคุม หรือแม้กระทั่งกินยาคุมฉุกเฉิน บางคนนะคะก็อาจเคยเจอกับตัวเองค่ะ กินยาคุมอยู่ แต่มารู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ในขณะที่กินยาคุมอยู่ก็ปาเข้าไปท้อง 2-3 เดือนก็มีค่ะ ในคลิปนี้แม่จ๋าจึงรวบรวมข้อมูลมาให้ทุกคนนะคะว่า หลาย ๆ ข้อที่ทุกคนสงสัยนะคะว่ากินยาคุม ฉีดยาคุม หรือว่ากินยาคุมฉุกเฉิน ในช่วงที่ตัวเองตั้งครรภ์อยู่เนี่ยจะมีผลอะไรกับทารกไหมทารกจะคลอดก่อนกำหนด ทารกจะพิการ หรือว่าลูกจะตัวเล็กผิดปกติหรือเปล่า เรามาทราบกลไกการทำงานของยาเม็ดคุมกำเนิด ยาฉีดคุมกำเนิด หรือว่ายาคุมฉุกเฉินกันก่อนนะคะว่าเขาทำงานยังไงในการป้องกันการตั้งครรภ์นะคะ กลไกหลักที่ใช้ในการคุมกำเนิดนะคะ 1 ก็คือฮอร์โมนในยาคุมนะคะ จะเข้าไปขัดขวางการตกไข่ 2 นะคะ เพิ่มมูกบริเวณปากมดลูก เพื่อให้มีมูกหนาตัวขึ้นทำให้ตัวอสุจิว่ายเข้าไปในโพรงมดลูกยากขึ้นนะคะ 3 ค่ะทำให้ผนังโพรงมดลูกนะคะ ลอกตัวบางตัวลง เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวอ่อนที่ปฏิสนธิแล้วไปฝังตัวที่โพรงมดลูกได้นะคะแต่การคุมกำเนิดทุกวิธีนะคะ ไม่มีวิธีการคุมกำเนิดไหนที่สามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ 100% ค่ะ เพราะฉะนั้นการคุมกำเนิดด้วยวิธีต่างๆ ก็ยังคงมีความเสี่ยงที่จะสามารถตั้งครรภ์ได้ และปัจจัยหลักนะคะ ที่ทำให้การคุมกำเนิดด้วยวิธีต่างๆ ไม่ประสบความสำเร็จ เกิดการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็เกิดจากตัวของผู้คุมกำเนิดค่ะ เช่นนะคะ รับประทานยา เช่นนะคะ เริ่มคุมกำเนิดในวันที่ไม่เหมาะสมการเริ่มวันคุมกำเนิดที่เหมาะสมนะคะ เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์นะคะ ก็คือควรจะเริ่มคุมกำเนิดในวันที่ 1-5 ของการมีประจำเดือนค่ะ เพื่อเริ่มให้ร่างกายได้รับฮอร์โมนจากยาคุมชนิดต่างๆนะคะ ในวันที่สามารถป้องกันการตกไข่ได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าไปเริ่มคุมกำเนิดในวันที่นอกเหนือจากวันที่ 1-5 ของการมีประจำเดือนแล้ว ก็สามารถทำได้แต่ต้องคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นๆร่วมด้วย เช่นการใช้ถุงยางอนามัยควบคู่ไปด้วยใน 7 วันแรกของการคุมกำเนิด หรืออาจจะเกิดจากการลืมรับประทานยาคุมบ่อยๆ รับประทานยาคุมไม่ตรงเวลา รับประทานยาคุมผิดเม็ด เช่น ยาคุมชนิด 28 เม็ดซึ่ง 7 เม็ดสุดท้ายจะเป็นแป้งหรือว่าวิตามินไม่มีฮอร์โมน รับประทานผิดในวันที่ควรกินยาที่มีฮอร์โมนแต่ไปกินเม็ดแป้งที่ไม่มีฮอร์โมนยานั้นก็จะไม่มีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดหรือในกรณีที่ใช้ยาคุมฉุกเฉินการที่รับประทานยาคุมฉุกเฉินแล้วจะให้ได้ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดดีที่สุดก็ควรจะรับประทานใน 24 ชั่วโมงแรกหลังมีเพศสัมพันธ์จะคุมกำเนิดได้ 85% ถ้าหากว่าอยู่ในช่วง 72 ชั่วโมงคุมกำเนิดได้ 75% แต่ถ้าหากว่ากินหลังจาก 72 ชั่วโมงไปแล้วประสิทธิภาพจะลดลงมากๆและจากคำถามก็คือหากรับประทานยาคุมในช่วงที่ตั้งท้องจะทำให้ทารกในครรภ์ผิดปกติหรือเปล่า สาวๆหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมานะคะว่าหากกินยาคุมในช่วงที่ท้องจะทำให้ลูกคลอดก่อนกำหนดทำให้แท้งบุตรหรือว่าทำให้ทารกตัวเล็กผิดปกติ ตรงนี้นะคะทางการแพทย์นะคะยังไม่มีข้อมูลหรือว่าหลักฐานวิจัยยืนยันนะคะว่าการรับประทานยาคุมในช่วงที่ตั้งครรภ์จะทำให้ทารกนะคะตัวเล็กคลอดก่อนกำหนดหรือว่าแท้งบุตรนะคะ เพราะอย่างที่บอกนะคะว่ากลไกการทำงานในการป้องกันการตั้งครรภ์ของยาคุมไม่ได้มีฤทธิ์ทำให้เกิดการแท้งบุตรนะคะ ยาคุมฉุกเฉินก็เช่นเดียวกันค่ะ หากรับประทานไปในตอนที่ตั้งครรภ์ก็ไม่ได้มีฤทธิ์ที่ทำให้เกิดการแท้งบุตรนะคะ และถ้าหากคุณผู้หญิงนะคะทราบว่าตัวเองตั้งครรภ์นะคะคำแนะนำก็คือให้หยุดรับประทานยาคุมทันทีค่ะอันตรายหนึ่งนะคะที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะถ้าหากว่ารับประทานยาคุมหรือว่ายาคุมฉุกเฉินในขณะที่ตั้งครรภ์อาจจะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดภาวะตั้งครรภ์นอกมดลูกได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะหากทราบว่าตัวเองตั้งครรภ์ให้หยุดรับประทานยาคุมทันทีค่ะและควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพครรภ์ค่ะแม่จ๋าก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะช่วยตอบข้อสงสัยนะคะแล้วก็ช่วยในการคลายกังวลให้กับคุณสาวๆหลายๆคนที่รับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดอยู่นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะการคุมกำเนิดทุกประเภทไม่มีวิธีไหนที่สามารถคุมกำเนิดได้เต็ม 100% และไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับประจำเดือนน้องสาวการคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกันค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย